โอเคครับ สวัสดีนะ ก็วันนี้จัดไอดีสวยมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ เล่นได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะ Android หรือ iOS ก็เล่นได้นะครับ การ์ดตัวละครมี ดาตาญังนะครับ ตัวใหม่นะ buff เหลือ 12 วัน ก็เป็นตัวโหดหลาย skill เลยนะครับ <coughs> ใช้เล่นได้หลากหลายนะ ตัวนี้จะทาสีก็ได้ จะซื้อแบบแกนองค์ดูดก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวหายากอย่างริกะนะครับ ตัวนี้หายากมากเลยนะ แล้วก็เนวนาปุก อาร์ตลัน แอมเบอร์ 3 ใบเลย ดาร์คลูเซีย คิริน มูฮุนนะครับ มีพระสุทนด้วย ตัวโหดนี่เยอะมากนะครับ สำหรับตัวนี้ ราคาเพียง 1,990 บาทนะครับ ใครที่หาดีการ์ดสวยๆอยู่นะครับ เอาไว้ไปเล่นโหดๆนะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะ การ์ดเยอะนะครับตัวนี้ นี่ การ์ดเก่าๆไว้เยอะอยู่ การ์ด S บวกอะนะมีพวกการ์ด rare นะครับ อย่างอีเจี๊ยบก็มีนะ ปังปอนนะครับ หาไม่ได้แล้ว การ์ด rare เยอะมากเลย บอยมากกี้อ่ะ rare จัด อันนี้เป็นอัญมณีนะครับ นี่นะ ก็มีให้ประมาณนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวไปดูจี้กันจี้เครื่องรางนะครับ ปิดอีเวนต์ใหม่แล้วนะตัวนี้ อีเวนต์เนี่ย ไอจี้เนี่ย บอลลูนปีศาจอะ ก็มีจี้สวยๆนะครับ องค์ดูด องค์ดูดนี่มี2อันเลยนะ ป้ายไม่ขาย แปลนท้องฟ้านะครับ จี้ก็มีประมาณนี้ นี่นะ เดี๋ยวดู option กันครับมีเข็มเจาะฟอง ตัดนางฟ้านะ แปนจรวดเวล่า สมุดแลกเปลี่ยน เบิ้ล แปนท้องฟ้านะครับ โหงดูดนะ โกเลมโล่ออฟเบิ้ล เบิ้ล30แล้วก็ป้ายไม่ขาย ตุ๊กตาเนวนานะครับ มีหลุมดำแม่นยำด้วย ตัดนางฟ้า องค์ดูดตัดนางฟ้านะ ก็จี้ออฟหลักๆก็พร้อมเล่นนะครับ มีหมวกนินจาด้วย แล้วก็ป้องกัน50ในถุงมือไททัน มีแชมเปี้ยนนะ ก็หลักๆมีประมาณนี้เลย แล้วก็บอลลูนปีศาจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกเต๋า ก็เป็นเต๋าใหม่แล้วก็มีเยอะด้วยนะลูกเต๋า สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ